Piclumen นะครับเป็น AI สำหรับสร้างภาพนะครับฟรีแล้วก็สามารถนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ก็ ใน 1 วันนะครับ เราจะสามารถใช้งานในระบบความเร็วนะครับ หรือว่า fast นะครับ ก็ 10 ภาพนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถใช้งานได้ฟรีอีกนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วที่ drop ลงมานะครับ หรือว่ามันจะช้ากว่าเดิมนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า ใน describe มันนะครับ เราจะพิมพ์คำสั่งเป็น prompt ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองแปลภาษาก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใช้ Google Translate นะครับ ทีเนี้ยเราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เราอยากได้ สาวไทย ผมสีทอง รูป ร่างสวยงาม แล้วก็สวมชุด เปิดไหล่ สองข้าง อารมณ์ ร่าเริง แล้ว พื้นหลังนะครับ พื้นหลัง เมืองหลวง โอเคเอาประมาณนี้นะครับ คัดลอกทีนี้เราก็กลับไป Piclumen ของเรานะครับ Copy แล้วมาวางตรงนี้นะครับกดวางนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านข้างนะครับ ถ้าใครเป็นมือถือนะครับ ก็ตรงนี้เลย กด ตรงนี้เป็นเลือก ratio นะครับ ratio จะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับกดผมจะกดไปเลยนะครับจุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งของเรากันนะครับ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ รูปภาพจะออกมาประมาณไหน นี่ หญิงไทยนะครับ ผมสีทอง สวมชุดเปิดไหล่สองข้างครับ พื้นหลังเป็นเมืองหลวงนะครับ อารมณ์ร่าเริงนะครับ ก็ประมาณนี้ สวยดีนะครับ โอเค ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ Piclumen ฟรีนะครับ ใช้เชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะครับ